สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยังวะ แค่ละ คลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ Minecraft นะ ก็จะมาแนะนำให้มาเล่นกันนะฮะ ก็อันนี้เพื่อนเป็นคนแนะนำให้ผมมา เพื่อนแนะนำให้ผมเล่น แล้วผมก็เป็นคนจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านเล่น ทุกท่านเล่นเลยนะ นะครับ ก็จุดเกิดก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ต้องเขียน register ใช่ไหมวะ ไอหายไปไหนวะ ปิดแล้วเหรอ แต่พวกนี้จะเป็น Hunger Game เนาะ ใช่ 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 ใช่ไหมวะ นะ แต่พวกนี้ก็จะเป็น ก็เป็นโหมดหลายหลาก โหมดหลากหลายนะ โหมดหลากหลายเลย อันนี้ก็อะไรก็อ่านไม่ออกนะ นี่ Skywar โหมด Skywar อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ไปไปไปเรื่อยๆ จนอันนี้ Survival Mode อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็เนี่ย Bed War ครับ ของโปรดนะฮะ Bed War นะครับ ก็ถ้าบางคนขี้เกียจเข้ามาในนี้ใช่ไหม ขี้เข้ามาในนี้แล้วก็มาเสียเวลาเลือก โอ้ย จะเล่น Skywar ต้องมาเสียเวลานี่นั่นนะ ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ย IP เซิร์ฟอยู่นี่ครับ นะครับ ก็แค่นี้ฮะ คลิปนี้มาไวๆฮะ ไวๆ จัมโบ้ ลมสับทุย แล้วก็ IP เซิร์ฟอยู่นี่ครับ ชื่อจะชื่ออะไรก็ได้นะ หรือว่าชื่อนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ครับ fuck you ทุย นะครับ <laughs> เฮ้ย เหี้ยไม่ใช่แล้ว โอเคแล้ว โอ้ย ใช่ นะครับ ได้ไหมครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย แต่คลิปหน้ามาเล่นเบสบอลกันเถอะ